ช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีค่ะ วันนี้มีท่านผู้ชมส่งภาพแขนขาที่มีจุดเลือดออกสีแดงเล็กๆกระจายไปทั่วมาให้ดู และยังบอกอีกด้วยนะคะว่ามีอาการเลือดออกตามไรฟันร่วมด้วย อยากจะทราบสาเหตุที่เป็น เพื่อไขข้อข้องใจนี้ เราไปพบกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ จากภาพที่เห็นอาการแบบนี้เกิดจากสาเหตุอะไรคะ
ครับจากภาพที่เห็นนะครับก็เป็นลักษณะเลือดออกที่บริเวณผิวหนังนะครับแล้วก็เลือดออกตามไรฟันซึ่งเข้าได้กับภาวะเกล็ดเลือดต่ำนะครับในคนไข้ที่มีระดับเกล็ดเลือดที่ต่ำเนี่ยก็อาจจะมีจุดแดงๆเล็กๆกดไม่จางนะครับหรือว่าอาจจะมีเลือดออกตามเยื่อบุต่างๆเช่นมีอาการเลือดออกตามไรฟัน
ภาวะเกล็ดเลือดต่ำคืออะไรคะ
เกล็ดเลือดคือเป็นเม็ดเลือดชนิดหนึ่งที่อยู่ในกระแสเลือดคนเรานะครับทำหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้เลือดออกหรือว่าในกรณีที่มีบาดแผลเกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำหน้าที่ช่วยให้เลือดหยุดไหลได้ในกรณีที่เกล็ดเลือดต่ำเนี่ยคือระดับเกล็ดเลือดที่น้อยกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น เซลล์ต่อไมโครลิตรนะครับแต่อย่างไรก็ตามเกล็ดเลือดที่ต่ำเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องมีอาการได้นะครับยกเว้นในกรณีที่เกล็ดเลือดต่ำมากก็คือว่าระดับเกล็ดเลือดที่น้อยกว่า สามหมื่น นะครับจะเป็นความเสี่ยงที่อาจจะเกิดเลือดออกได้เองโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีอุบัติเหตุหรือว่าการกระทบกระแทกก่อนได้เลยนะครับ
สาเหตุของภาวะเกล็ดเลือดต่ำคืออะไรคะ
เกิดได้จากสามสาเหตุหลักๆนะครับสาเหตุที่หนึ่งเกิดจากการที่ไขกระดูกหรือโรงงานสร้างเม็ดเลือดเนี่ยสร้างเกล็ดเลือดได้น้อยลงส่วนสาเหตุที่สองเกิดจากการที่มีการทำลายเกล็ดเลือดมากขึ้นกว่าปกติเช่นภาวะที่มีการสร้างแอนติบอดีต่อเกล็ดเลือดนะครับทำให้เกล็ดเลือดเนี่ยโดนทำลายมากขึ้นส่วนสาเหตุที่สามเกิดจากคนไข้เนี่ยมีภาวะโรคตับทำให้มีม้ามโตเกล็ดเลือดส่วนหนึ่งก็เลยเข้าไปอยู่ในม้ามนะครับทำให้เวลาเจาะเลือดเนี่ยจะพบว่ามีระดับเกล็ดเลือดที่ต่ำลงได้ครับ
ถ้าเกล็ดเลือดต่ำควรทำอย่างไรดีคะ
ควรรีบมาปรึกษาแพทย์นะครับแพทย์จะทำการซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็ตรวจทางห้องปฏิบัติการเพิ่มเติมเพื่อยืนยันว่าสาเหตุเกล็ดเลือดต่ำนั้นเนี่ยเป็นจากอะไรนะครับและให้การรักษาตรงตามสาเหตุนั้นๆต่อไปครับ
ภาวะเกล็ดเลือดต่ำจะไม่อันตรายถึงแก่ชีวิต หากรู้เท่าทัน เข้ารับการรักษาและปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน